สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามในแนวทางพี่นัดเนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
พี่นัดนี่ก็คือ FC ทางช่องเฮานี่แหละนะครับ
ค่ะ
เพิ่นเป็นคนที่จับเลขแม่เขียวน้อยแม่เก๋แม่นเนาะนะครับ ก็มักสิเอาความฝันแม่เก๋แม่เขียวน้อยมาซื้อเลขนะครับ
ค่ะ
งวดล่าสุดนี่เพิ่นก็ถืกทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
แต่ว่าเสียดายเพิ่นให้เฮาเพิ่นให้บ่ถืก เป็นหยังคือว่าบ่ถืกว่าติครับเพิ่นว่ามันหลายตัว เพิ่นก็คัดแต่ตัวเพิ่นมักที่สุดตัวลงทุนหนักที่สุด
ค่ะ
มาแบ่งปันเนาะ
ค่ะ
ส่วนตัวรองเพิ่นก็บ่ได้ให้
ค่ะ
เพิ่นย้านมันหลายตัวเนาะ
มันเลยออกตัวรองไป
เอาตัวรองเพิ่นนะครับเพิ่นก็บ่ได้หลายกันล่ะ เพราะว่าเป็นตัวรองของเพิ่นนะครับ ก็ใช่เพิ่นให้เบิดทุกตัวก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะ
ค่ะ
มันหลายตัว เพิ่นก็ย้าน FC ด่าเพิ่นนะครับโอ้ยพี่ขึ้นหนักใจเนาะหมอรวยว่าซั่นเนาะ จะให้เพิ่นสิบ่ด่า แม่บ่บ่สิบ่ด่าเอื้อยบ่จังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขบ่เข้าเพิ่นว่า ก็เลยเว้าไปว่าเออบ่เป็นหยังดอกนะครับ หมอรวยก็ย้ำ FC ทุกครั้งอยู่ว่าให้มักนำเพิ่นก็จังซื้อบ่มักก็อย่าซื้อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นผู้ฝันเองเพิ่นเอามาจากแม่เก๋
เพิ่นตี
เอามาจากแม่เขียวน้อยจังซี่นะ เพิ่นก็ตีเอานะครับเพิ่นก็ถือทั้งสามตัว
ค่ะ
สองตัวแตกสามตัวแตกเพิ่นถืออยู่ตลอดล่ะ
ค่ะ
พี่น้องก็เลยว่าเออของสั่นก็บ่เป็นหยังหมอรวยบ่ว่าดอกบ่มีไผว่าเพิ่นดอก อยากขอแนวทางของพี่นัทแนวซื้อตัวใด หามีโชคนำเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะอยากซื้อนำคนมีดวงเนาะ
เออเออนะครับเอาซั่นล่ะหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็เลย
ค่ะ
ตามให้ล่าสุดนี่ก็ได้มาแล้วเนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่าก็ลงช้าหน่อยหนึงเพราะหยังเพราะว่าตอนเรียนหา หลายท่านหลายอาจารย์ที่ให้มาเนาะ
ค่ะ
FC คอมเมนต์มาว่าอยากได้ผู้ใดเขาก็ตามให้
ค่ะ
ให้ตามได้ก็ตามตามบ่ได้ก็บ่ตามเนาะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปเก็บสุคนล่ะ
ค่ะ
แต่มันไกลหลายบ้านนี่ไกลหลายบ้านไปบ่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวก็สิ ตามให้
ค่ะ
จังเห็นพี่นัทนี่โทรได้ก็เลยโทรให้
ค่ะ
สอบถามมาได้เนาะมาแบ่งปัน
ค่ะ
เป็นแนวทางเพิ่นเพิ่นมักความฝันของผู้ใด หรือมักตัวใดก็ลองมาติดตามนำกันเบิ่งเด้อนะครับ สังเกตแล้วนะครับสิเป็นเลขของ มีเขียวน้อยเนาะ
ค่ะ
เบิ่งในตัวเลขในงวดนี้เนาะ ก็เป็นรัฐบาลไทยเด้นะครับ รู้สึกว่าเพิ่นจะชอบฝันที่ปู่บอกว่าใหญ่เด้อใหญ่เด้อเนาะ
ค่ะ
8644จำได้ว่าเป็นตัว
ค่ะจำได้ค่ะ
มันออกล่าวัน86เนาะ
ค่ะเอ้า ออกว่า
<laughs> ออกล่าวัน86ก็สิเหลือ644ตัวบาด
ค่ะ
เนาะเพิ่นเลยว่ามักในนี่ล่ะตัดเอาเลยหมอรวยตัดให้เพิ่นเลยว่าซั่นหมอรวยก็ตัดให้ได้แค่3คู่เท่านั้นมันบ่หลาย
ค่ะ
ตัด3ตัวคือ864 644แล้วก็ตัด86 64แล้วก็44เนาะ
ค่ะ
ก็บ่ตรงกับแม่ไพ่เด้
ค่ะ
แม่ไพ่ก็ได้644เห็นว่าแม่ตุ้ย
ค่ะ
ตัวสีแดงพร้อม
ค่ะ
ส่วน ของ อีกตัวหนึ่งที่พี่นัทมักก็คือ507เลขผีบอกอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
เนาะพี่นัทเพิ่นว่าเพิ่นมัก75 15นะครับ กับ07กับ25เนาะเพิ่นให้มา
ค่ะ
ที่เพิ่นเขียนมาให้มาเลยว่าเพิ่นมักก็มีสี่เลขสองตัวสี่คู่
ค่ะ
พี่น้องมักตัวก็เรียกเอาเนาะ
ค่ะ เอาอันของแม่เขียวน้อยเมื่อวานเพิ่นให้มื้อใด
มาแม่น ก่อนหน้านั้นแหมที่เพิ่นฝัน
โอ้แต่โดนแล้วเนาะ
ว่าใหญ่เด้อลูกนี่แหม
โอ้ยว่าอันเลขใหญ่เด้อนั่นว่ะ
เออ86 8644แหม
โอ้มันได้มาออกลาวเนาะเมื่อวาน
เออมันบอกเล่าว่านนี่
ค่ะ
แต่ก็บ่เป็นหยังมันก็อาจสิออกไทยต่อก็ได้
ค่ะมันก็บ่แน่เนาะ
มันบ่มีหยังแน่นอนเด้อนะครับ
ค่ะ
หลายคนต่อหลายคนได้ว่าเลขออกลาวแล้วบ่ซื้อก็เสียดายหลายคนอยู่
ค่ะ
เฮาก็บ่อยากให้คิดว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ปู่ย้ำเลยเด้อว่าเลขไง เนาะ
ค่ะ
8644นะครับ
ค่ะ
ลองตัดเบิ่งเด้อนะครับหาตัดบ่คือหมอรวย
ค่ะ
ส่วนเลขผีบอกว่าให้ถือใส่บาตรแน่ๆเนี่ยถือแล้วเขาแล้วนะสิเนาะ
ค่ะ
507เนาะ
ค่ะ
พี่น้องมักนำก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ75 15 07แล้วก็25
ค่ะ
50เพิ่นมักก็ซื้อได้คือกันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ตัดให้หมอรวยตามเพิ่นตัดมาซื้อได้เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นตัดให้มาจังซี่ก็เลยเอาตามเพิ่นบอกเนาะ เพื่อพี่น้องมักนำของพี่นัด
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นคนมีดวงนะครับเพิ่นก็
มันถูกดูเนาะสามตัว
เพิ่นถึงดูเพิ่นก็บ่ได้เอาจากไผดอกพี่น้องจากแม่เขียวน้อยจากแม่เขียวนี่ล่ะ
ค่ะเพิ่นตีความฝันเพิ่นนี่
ให้พี่น้องผู้ใดตีดีในความฝันแม่เก๋แม่เขียวน้อย
ค่ะ
ก็สิได้คือกันกับเพิ่นนี่ล่ะเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ว่าแม่นๆซุงวดเด้อเนาะตามเบิ่งเพิ่น
ล่าสุดนี่งูบ่เข้าเพิ่นเข้าข้างบนข้างล่าง <laughs> เพิ่นก็ว่าอันวันเกิดในหลวงว่าล่ะ
มันเกิด 28
ส่วนอัน 86นี่เพิ่นว่าเป็นเลขพ่อกับแม่เออพ่อกับลูก
ค่ะ
คืออันรอ10กับลูกชายเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยตีก็สิพ้องตี8 86นะ
ค่ะ ตีจั่งใดบ่ตีเป็น8บ่
ก็สิ89กับหัว86ไปสิละมั้ง
โอ้ย 89อันนั้นเนาะ
เออเนาะเพราะว่าเลขในหลวงเลขเกี่ยวกับพ่อลูกก็คือเพิ่นว่า86
เออ ค่ะ
68ว่าซั่นเพิ่นเลยถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ผู้มีดวงตีจั่งใดก็ได้
แม่นครับเอาอาศัยคนมีดวงเลยพี่น้องนะครับ
อาศัยคนมีดวงเด้อ
เพิ่นให้มาเพิ่นมักนึกว่านี่คือ8644เด้อครับหมอเลยตัดให้864
ค่ะ
644 86 6444 057นะครับ
ค่ะ
ตัวตัดก็คือ75 15 07แล้วก็25เพิ่นให้มาจังซี่เด้อนะครับเลข2 ตัว
ค่ะ
เพิ่นอาจจะบ่ได้ตัดเบิดใน3ตัวเนาะ
ค่ะ
พี่น้องก็ลองตัดเอา5สิมัก50นะครับหรือมัก0 50 05ก็ได้เนาะคือกันนะครับ
ค่ะ
ก็ให้โชคให้มาน้ำพี่นัดเด้อนะครับบ่ได้มักน้ำเพิ่นมาลดก็ตามให้แล้วด่วนๆนะครับ
ค่ะ
ตามจนฮอดบ่าย 3ก็ได้ตัว <laughs> ก็ว่าแต่พี่น้องเบิ่งให้เนาะ
แม่ชีว่าซื้อบ่ได้ข้อยซื้อได้ฮอดเที่ยง
เออพี่น้องเบิ่งให้ก็ ลงให้คือเก่านะครับขอแต่พี่น้องเบิ่งให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องมาเบิ่งให้ก็บ่ไปทายเด้
ค่ะ
ให้ลงอันใดพี่น้องเบิ่งอันนั้นทายเบิดเบิดมือก็ได้
ค่ะ
บ่เรียกมาเลยกับแม่ตุ้ยนี่แน่นอนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ว่าบ่มีไผย่องๆกับของนี่แล้ววะ
ประมาณนี้ดีว่าติ
ครับผมนะ
ธรรมดาเลขเงินเลขสิออกเขาเจ้าบ่เรียน
ครับ เอาแม่ตุ้ยคุยกับ FC ถ่ายนะ
ค่ะ
คุยไปเด้อ
ค่ะ
ไปรับโทรศัพท์ก็เดียว คุยได้เวลา
ค่ะ ก็เลขกันเลขพี่นัดนี่เพิ่นก็เป็นคนดวงดีเนาะค่ะ
ผม
เพิ่นก็แม่นแม่นแม่ตุ้ยก็จอบแต่ซื้อนำเพิ่น
ลงเล่าว่า
อยากถูกสามโตคือเพิ่นเพิ่นเป็นคนมีดวงเนาะค่ะคนดวงดีผู้ใดก็อยากซื้อนำ ว่าแต่เห็นเพิ่นซื้อตัวใดก็อยากตามก็เลยตามให้เพิ่น เพราะว่า FC ว่าอยากให้ตามให้เพราะว่าเพิ่น
ครับผม ขอเป็นสักช่วงบ่ายเดี๋ยวก่อนในช่วงเช้านี่ยางมันไฟอยู่
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกสามตัวดี ถูกดูเมื่อวานนี่ก็ว่าถูกเลขลาวทั้งบนทั้งล่างหมอรวยว่า
ครับผมครับ ช่วงบ่าย
โอ้ยเพิ่นก็โชคดีค่ะ
ครับไปล
ค่ะ โชคดีเนาะค่ะ ผู้มีดวงก็ได้ ผู้มีดวงก็โชคดีค่ะ แม่ตุ้ยนี่ติซื้อนำบ่ได้ก็บ่ทันได้อยู่ หัวแต่ได้เทื่อเดียว 5 บาท
เอาวันนี้ได้สามตัวแตกแล้วแม่ตุ้ยเอ้ยเนาะ
หมอรวยว่าหาหกกลับ แม่ตุ้ยก็เฮ็ดนำเมื่อวาน
เออ ว่าเขา
หกกลับก็บ่ยังบ่ได้
มันฮอดแต่ดวงเฮาซื่อดอก
แล้วแต่ดวง ดวงบ่อันดีคือ
เออ เพิ่นก็เว้าอยู่ดอก มันนำดวงอีหลีเนาะ
ค่ะ
จังแม่เก๋ก็ฝันคักฝันแน่ก็ คนก็ซื้อนำ บางคน บางคนก็บ่ได้ซื้อเนาะ
ค่ะ
มันอยู่กับดวงเขาเจ้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอาพี่น้องผู้ใดมักนำพี่นัดก็ตามนี้เด้อนะครับ ที่เฮาลงให้นี่ล่ะ
คนมีดวงเนาะ
ก็เพิ่น เฮาอาศัยคนมีดวงก็ได้
ค่ะ
ให้เฮาบ่มีดวงเฮาก็ต้องอาศัยคนมีดวงเนาะ
ค่ะ
มักนำเพิ่นก็จังซื้อเนาะ บ่มักก็บ่ซื้อแต่ว่าอย่าว่าเพิ่นเด้อนะครับ
ค่ะ
ไปว่าเพิ่นเฮาบ่ได้อีกเด้อ
ค่ะ
<laughs> เพิ่นก็คิดหนักคือกันเด้ เพิ่นให้เฮามาเนี่ย บ่แม่นเพิ่นบ่คิดเด้
ก็อย่าว่าเพิ่นเด้อเนาะ
ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เป็นผู้ฝัน
ค่ะ
เพิ่นแค่มักนำแม่เก๋กับแม่เขียวน้อยเนาะ
หมอรวยอยากได้เนาะ เพิ่นก็บ่อยาก
เออ เพิ่นบ่กล้าขัดเด้
เพิ่นก็เลย
เพราะหยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นมีโชคนำเฮา
ค่ะ
เฮาหาให้เพิ่น เพิ่นมีโชคเพิ่นก็บ่แพง
ก็เลยบ่กล้าขัดคือกัน
<laughs> เพราะแต่ว่าพี่น้องอย่าว่าเพิ่นเท่านั้นเนาะนะครับ
ค่ะ
เออ ถ้าเพิ่นธรรมดาเพิ่นบ่ให้เด้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้มาว่าหมอรวยขอเพิ่น เพิ่นก็เลยแบ่งปัน ในความมีน้ำใจตอบแทนกันทุกผู้ทุกคนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้โชคจากเฮา เฮาก็ได้ขอโชคจากเพิ่นคือกันนะครับ ก็อย่าปากอย่าว่ากันนะครับ ให้ฮักกันแพงกันเนาะ
ค่ะ
ถือว่าช่องหมอรวยช่องสายบุญกับแม่ตุ้ยช่องสายบุญนะครับ
ค่ะ
สวดให้แต่บุญเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
ค่ะ
<laughs> มีโชคก็ต้องร่วมกันนะครับ บ่มีโชคก็บ่เป็นหยัง
ร่วมกฐินเด้อว่าติ
ครับ บ่มีโชคก็บ่เป็นหยังนะครับ มีโชคต้องไปเฮ็ด
ร่วมกฐินนำกันว่าติ
หรือไปนำกันเนาะมื้อเนาะ มีเอฟซีว่าอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวจังได๋ฮอดมื้อแม่ก็อยู่รอหั่นเด้อ แม่สิไปร่วมว่าซั่นนะ
ค่ะ
เห็นผู้ให้มาแต่ไกลกับหมอรวยนั่นล่ะ <laughs> เห็นผู้งามก็แต่ไกลก็สิแม่นแม่ตุ้ยเด้อนะครับ อ้าว โชคๆ หมานๆ สุขๆ ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ